ข้อ 7 ครับ กำหนดให้ f และ g เป็นฟังก์ชัน ซึ่ง f(x) เท่ากับ 2x บวก 1 และ gofx เท่ากับ 2x กำลัง2ลบ 6x ลบ 9 ค่าของ f inverse og 3 เท่ากับข้อใด ข้อ 1 ลบ 4 ข้อ 2 ลบ 5 ข้อ 3 ลบ 6 และข้อ 4 ลบ 7 ครับ ข้อนี้เป็นเรื่องฟังก์ชัน ซึ่งเราก็ดูสิ่งที่โจทย์ต้องการก่อนว่ามันต้องการอะไร มันคือ f inverse ของ g3 เราก็รู้ gofx เรารู้ gofx ถูกปะเราก็หา g3 ออกมา เพราะว่าเรารู้ fx ด้วย หาได้เนาะ พอเราได้ g3 เราก็แทนใน f inverse เนาะ โอเค ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะครับว่าโจทย์มันบอกว่า gofx คืออะไร gofx มันคือ g ของ fx ถูกปะซึ่งโจทย์บอกมาว่า gofx มันคือ g ของ fx ซึ่งโจทย์บอกมาว่า fx คือ 2x บวก 1 fx คือ 2x บวก 1 แทนเข้าไปในนี้เลย g ของ 2x บวก 1 ถูกปะ g ของ fx ไง fx คือ 2x บวก 1 g ของ 2x บวก 1 เท่ากับที่โจทย์กำหนดมาคือ 2x กำลัง2ลบ 6x ลบ 9 g ของ 2x บวก 1 เท่ากับ 2x กำลัง2ลบ 6x ลบ 9 โจทย์ต้องการ g 3 g 3มันแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าเราแทน x เป็น 1 แทน x ให้เท่ากับ 1 ก็จะได้ g 3เพราะฉะนั้นตอนนี้เราแทน x ทุกค่าให้กลายเป็น 1 2คูณ1ยกกำลัง2ลบ6คูณ1ลบ9นั่นเอง2คูณ1ยกกำลัง2เป็น2ลบ6ลบ9ได้ว่าเป็นลบ13ได้ g 3เป็นลบ13 g 3เป็นลบ13แต่ข้อนี้โจทย์ถามอะไร g 3เป็นลบ13โจทย์ถามว่า เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ก็คือ f inverse ของ g3 ถูกปะครับ ซึ่ง f inverse ของ g3 ก็คือลบ13 สิ่งที่เรายังไม่รู้ตอนนี้คือ f inverse ถ้าเรารู้ f inverse ก็จะแทนค่าเข้าไปได้ โจทย์บอก fx มาปะเท่ากับ 2x บวก1ถูกปะครับ y เท่ากับ 2x บวก1ถูกปะหา inverse เปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y เนาะถูกปะและย้ายข้างครับ ให้มันเป็นอยู่ในรูปของ y เท่ากับสัมประสิทธิ์คูณด้วย x y เท่ากับเท่าไหร่ เอา 1 ย้ายไปลบไปเป็น x ลบ1ส่วน2ถูกปะคิดเร็วเร็วหน่อยนะมา y ก็กลายเป็น x ลบ1ส่วน2ตอนนี้เราได้ invert แล้วก็คือ x ลบ1ส่วน2ฟังก์ชัน f inverse ครับ คือ x ลบ1ส่วน2เพราะฉะนั้นเราแทนลงไปเลย x ลบ1ส่วน2 x ลบ1ส่วน2 x คืออะไรลบ13ลบอีก1หารด้วย2มันคือลบ14ส่วน2ครับ ก็คือลบ7ถูกปะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบ7ครับ ก็ไปดูในช้อยว่า f inverse o g 3มันคือเท่าไหร่นะลบ7ตรงกับช้อยในข้อที่4นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงกับช้อยในข้อที่4ก็คือลบ7นั่นเองครับ ข้อนี้เป็นเรื่องฟังก์ชันเนาะซึ่งก่อนอื่นเราก็ใช้ข้อมูลไปทีละตัวมันไม่ยากเนาะดูสิ่งที่โจทย์ต้องการโจทย์ต้องการ g3 f inverse ของ g3 ถูกปะก็ทำทีละขั้นเราหา g3 ก่อน g3 หายังไงเรารู้ gof ของก็คือ g ของ fx ซึ่ง fx มันคือ 2x บวก1ก็คือ g ของ 2x บวก1จะเท่ากับ 2x กำลัง2ลบ 6x ลบ9ถ้าเราแทน x เท่ากับ1ก็จะพบว่าได้ g3 ออกมา ถ้าเราแทน x เท่ากับ1จะพบว่าเราได้ g3 ออกมาเนาะ ได้ g3 เสร็จปุ๊บก็ได้ค่าของ g3 ออกมาเป็นลบ13ต่อไปโจทย์ต้องการ f inverse ของ g3 คือ f inverse ของลบ13สิ่งที่ยังไม่รู้คือ f inverse fx คือ 2x บวก1คือ y เท่ากับ 2x บวก1หา inverse เปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y ครับสลับเลยเป็น x เท่ากับ 2y บวก1ย้ายข้างให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับสัมประสิทธิ์คูณด้วย x เป็น y เท่ากับ x ลบ1ส่วน2ได้ f inverse ออกมาเป็น x ลบ1ส่วน2แทน x ด้วยลบ13ลบ13ลบอีก1ส่วน2กลายเป็นลบ14ส่วน2คำตอบในข้อนี้เป็นลบ7ครับ